สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะครูพี่แอนก็จะพาทุกคนไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ แต่ว่าเป็นต่างจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆทุกคนขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงก็คือถึงแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นที่ไหน
A few minutes later.
เอาละค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะคะ ซึ่งเพิ่งรู้จากโรงแรมเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะว่า รถไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะ คือต้องเดินประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วอีฉันเนี่ยก็พกกระเป๋าแบบที่มันไม่มีกระเป๋าลากมานะคะ เป็นกระเป๋าหิ้วค่ะ เพราะว่าของไม่เยอะมากก็เลยพกแบบหิ้วมา ทุกคนคะ <laughs> ก็เป็นการเดินทางที่ผจญภัยมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ เพราะว่าหลงทางค่ะ ไปยังไงอะ I'm lost I'm lost อ่าอ๋อฉันหลงทางภาษาอังกฤษเนี่ย จะถามว่าไปทางนี้ไปทางนั้นยังไงนะคะ Do you know how to get to the park? Do you know how to get to the hotel? ได้หมดเลยนะคะ เผื่อไปเที่ยวต่างประเทศแล้วหลงทางไง เอาไว้ใช้นะคะ โชคดีมากนะคะ ที่มาตอนเย็นนะ ไม่งั้นเนี่ย เดินกันแบบร้อนกระจายเลยนะคะ
คาเฟ่ก็เป็น
Hidden Woods อ๋อ
กิโลเมตร ก็
นี่นะคะ มีไปคาเฟ่ได้ด้วยนะทางนี้ ดูเส้นทางค่ะทุกคน อุ้ยมาขี่เจ็ตสกีกันด้วยทุกคน หลังจากที่เดินมาสักพักหนึ่งเราก็เห็นป้าย นี่นะคะ ป้าย Bangkok Tree House นะคะ สำหรับสาวๆนะคะ ที่คิดว่าจะเดินทางมาเที่ยวนะ ก็แนะนำนะคะว่า อย่าใส่รองเท้าที่มันมีส้น เพราะอีฉันเนี่ยก็คือนี่ค่ะ เห็นปะอีฉันก็ใส่รองเท้าที่มันมีส้นมานะคะ อีฉันก็ไม่รู้ว่าต้องเดินเยอะขนาดเนี้ย ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วมันภูมิไหม
คนนะคะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือว่ามีอะไรก็กดศูนย์ได้เลยนะคะ
ห้องนอนอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วข้างล่างเป็นอะไร
อ่าข้างนี้เป็นห้องอาบน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นห้องส้วมค่ะ
อ๋อแล้วเนี่ยห้องอาบน้ำอ๋อโอเคได้ขอบคุณครับแล้วกุญแจห้องไม่มี
อันนี้เป็นห้องอาบน้ำค่ะลูกค้า ค่ะ กุญแจห้องอยู่ด้านนี้ค่ะลูกค้า
อืม
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ถ้าลูกค้ามีอะไรกดศูนย์นะคะถ้าลูกค้าออเดอร์ตอนเย็นก็รบกวนก่อนหกโมงนะคะ
กดศูนย์ ได้ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
น่ารัก
ขึ้นแบบขาสั้นๆนะคะทุกคน
เออดึงออกมาเอาเข้าไปก็ได้
อ๋อ อ่าฮะ มาที่เนี่ยไม่ได้เข้าไปพักแบบในกรุงเทพเลยจริงๆจังๆ ก็เพราะว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศนี่แหละค่ะทุกคน แล้วก็ไม่อยากขับรถไกลด้วย เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ข้างบนนะคะ คือมันมีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันค่ะทุกคน ชั้นล่างก็จะเป็นห้องที่เข้ามาแล้วก็คือเป็นห้องน้ำเลยนะคะ ชั้นที่สองก็จะเป็นห้องนอนนะคะ A really small bedroom นะคะแบบเล็กมากๆนะ แต่ว่าคือเข้าใจค่ะว่ามันเป็น เอ่อ uniqueness ของเขานะคะ เออครูแอนก็ไม่กล้าที่จะเดินขึ้นไปบันไดอะทุกคน เพราะว่าพี่แอนกลัวมดมากเว้ย คือมดพันเนี้ยกัดเจ็บมากเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เจ็บเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะให้ดูวิว เฮ้ย โอเคเลยนะคะ ขึ้นมาถึงตรงนี้เราค่อยใจชื้นหน่อยนะคะ หลังจากที่เดินมานานมากนะคะ Took a really long walk about probably like ten to fifteen minutes I'm not sure นะคะ ไม่แน่ใจเดินประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเลยทีเดียวนะคะ แต่ได้มาสัมผัสกับวิวและบรรยากาศแบบนี้นะคะ บอกเลยว่ารู้สึกหายเหนื่อยขึ้นมาทันทีนะคะ I'm feeling a lot better now. This is so relaxing นะคะ เออทุกคนดีมากเว้ย และตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ ดูบรรยากาศริมน้ำกันนะคะ คือมันธรรมชาติมากจริงๆทุกคน มันมันเหมือนกับว่าเรามาอยู่ต่างจังหวัดอะนี่คือไม่ได้ความรู้สึกเหมือนอยู่กรุงเทพเลย ยกเว้นแต่ว่าการมองตรงข้ามฝั่งแม่น้ำไปแล้วเราจะเห็นตึกสูงๆนะคะทำให้รู้สึกได้ถึงกรุงเทพนะคะ คือถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยทุกคนเป็นแบบเป็นบ้านไม้ๆหน่อยเนี่ย คือไม่รู้เลยนะว่านี่ฉันอยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ
The next day.
Good morning ค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นตอนเช้าแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราก็ผจญภัยกันมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าอาหารเช้าเนี่ย breakfast ของเรามันมีอะไรบ้างแทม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 เราก็จะเห็นวิวสวยๆแบบนี้นะคะ ก็คือส่วนมากจะเป็นต้นไม้นะคะ อ่ะ เราจะทานข้าวกันแล้วนะคะ ส่วนของครูพี่แอนก็จะเป็นคล้ายๆกับ คือไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ American breakfast จริงๆอะมีคนถามเยอะนะว่า เออระหว่าง I have breakfast กับ I eat breakfast เนี่ยใช้ have กับ eat เนี่ยมันต่างกันไหมนะคะ คือส่วนตัวพี่แอนรู้สึกว่า native speaker อะเขาชอบใช้ have มากกว่านะคะ ถ้าพูดถึง meal พูดถึงมื้ออาหารอ่ะเขาจะใช้ have I have breakfast I have um, lunch and dinner brunch นะคะ have จะตามด้วยมื้ออาหารใช่ไหมส่วนเอ่อถ้าพูดว่า eat eat มันจะหมายถึงอาหารที่เป็นแบบ เป็นชื่ออาหารไปเลย อย่างเช่น I eat sandwich I eat fried egg นะคะ อันเนี้ยเขาถึงจะใช้ eat อย่างไรก็ตามเนี่ยมัน interchangeable นะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้สลับแทนกันได้เลยระหว่าง eat กับ have พี่แอนแค่สอนให้เข้าใจเฉยๆว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะนิยมใช้กันจริงๆแบบไหนค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวขอตัวไป have breakfast ก่อนนะคะ และเราก็ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะไปขี่จักรยานกันนะคะ จะถามว่าคุณขี่จักรยานเป็นไหมนะคะ จริงๆในภาษาอังกฤษอะแทนที่เราจะใช้คำว่า can you ride can you ride a bicycle เราลองหันมาใช้คำว่า do you know how to ก็ได้นะ Do you know how to ride a bicycle คุณรู้ไหมว่าขี่จักรยานเนี่ยขี่ยังไง เออ มันอาจจะฟังดูแบบ พี่แอนว่ามันฟังดู soft กว่าการถามว่า can you ride a bicycle จริงๆ แล้วมันก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างอะนะ แต่ว่าอ่ะเอาเป็นว่าใช้ได้เยอะก็ดู professional มากยิ่งขึ้นจริงไหมคะ และนี่นะคะก็จะเป็นคันที่ครูพี่แอนเลือกขี่อ่ะละค่ะ เดี๋ยวเราจะมารื้อฟื้นความทรงจำสมัยเด็กๆกันหน่อยนะคะ ไม่ได้ขี่จักรยานนานมากทุกคน I don't even know if I can ride it ไม่ชัวร์ด้วยซ้ำนะคะว่าจะว่าจะขี่ได้ไหมเอออันนี้ก็
ดูความสะอาดอยู่นะครับ
นี่คือเป็นผู้ชายที่บอกเลยว่ารักสะอาดกว่าอีชั้นอีกนะคะ
ครับ
ไปค่ะ เราไปขี่จักรยานกัน
แล้วเธอไม่
ทุกคนคะ ตอนนี้ครูพี่แอนก็ขี่จักรยานอยู่นะคะ ซึ่งเรากำลังฝึกอยู่
ไม่เอาสองมือให้คล่องก่อนเมื่อกี้หลีลองแล้วเก็บเงินอย่างเดียวอะ
แล้วเราก็กลับมาถึงที่พักอย่างสวัสดิภาพค่ะ ครูพี่แอนก็ know right now I know how to ride a bicycle ตอนนี้ก็คือรู้แล้วนะคะว่าขี่จักรยานยังไง เพราะว่าได้มา brush up ความสามารถของเราในสมัยเด็กนะคะ โอเคทุกคน เราต้องไป check out แล้วนะคะ เพราะว่าเวลานี้ก็ประมาณเที่ยง ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ ต้องรีบไป check out ทุกคนค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> ลืมอัดคลิปนะคะ On the way back home I forgot to record some video, so I'm right here in my office นะ ตอนนี้ก็ต้องขอจบคลิปแบบเอออยู่ที่ออฟฟิศแล้วนะ ถึงบ้านแล้วนะคะนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะหาจุดพักผ่อนที่มันอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติหนีความวุ่นวายจริงๆ พี่แอนก็ค่อนข้างแนะนำนะคะว่าในส่วนของบางกระเจ้าเนี่ยไม่ได้ห่างจากตัวกรุงเทพมากด้วยความที่ส่วนตัวครูพี่แอนอยู่พระรามสองอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขับรถประมาณ ยี่สิบ นาทีก็คือถึงเลยทุกคนมันใกล้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ไปอยู่แค่วันเดียวนะคะหนึ่งคืนนะก็เหมือนวันเดียวเพราะว่าอีกวันหนึ่งคือเราไปตอนเย็นใช่ไหมไปอยู่หนึ่งวัน ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบได้เคลียร์ some space in my head นะคะ ได้เคลียร์สมองไปนิดนึง รู้สึกว่ามันปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโอเค ฉันพร้อมกลับมาสู้รบกับงานของฉันที่ออฟฟิศต่อแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ทุกคนก็เช่นกันสู้ๆนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คลิปของครูพี่แอนด้วยให้ช่องของครูพี่แอนด้วยนะคะ เราจะได้ติดตามกันไปแบบนี้เรื่อยๆ แน่นอนว่าจะมีคลิปพาเที่ยว พาชมความสวยงามต่างๆ พารีวิวอะไรมากมาย และพี่แอนก็จะไม่ลืมที่จะให้ความรู้ภาษาอังกฤษกับทุกคนระหว่างพาเที่ยวด้วยค่ะ บ๊ายบาย